มือนี่เนาะทั้งหมดมันสิมี โอ้ปอด โอ
มาสิถามหาตัวไทยอีกอยู่
้ หมานอยู่เด้ออย่าว่าเด้อพูดอ่ะ
เดี๋ยวพอมือนั่น
พาพี่น้องมาเลาะป่าเลาะดงคือเก่านั่นแหละพี่น้อง มากับลุงปีสองคน นี่อุปกรณ์ไต่กี้นู่นเขาเนาะมือนี่ทุ่มหนึ่งทุ่ม15 นาทีพี่น้อง วันที่8 เมษา 2567เนาะพาพี่น้องมาแง่กี้นูนคือเก่า นี่เขาเห็นแล้วสองโตกำลังกินยอดไม้พี่น้องเอ้ยเก็บ กินนูนสองโตจ้า นี่เขาได้แล้วมันหมานมันหมานจ้า ข้างทางเขาคือเก่านั่นแหละพี่น้อง ยางเลาะทางไป จังบ่ได้เขาป่า เลาะทางก็พอได้อยู่ เอาละบ่
เอาเลย
เห็นบ่ทันเห็นเขาก็เห็นสองตัว เปื้ออยู่ปลายไม้
หยาบปะ
เออมือนี้ไม่สูง
ลงเว้ย
ลงบ่บูแต่ว่ามันบ่อยู่หม่องเก่าแล้ว เนี่ยพี่น้อง หาแน่ เซิงกันเหรอ ไปเอาตัวเซิงกัน อุ้ยพี่น้องนี่นมก็ได้คือกันน่ะเห็นบ่ ก็เข็ง อุ้ยไม่ยาวบ่สูไม่สั่นใส่ อุ้ยนี่ไง
ตัวหนึ่งวันยังเท่งแล้วมีอีกตัวหนึ่ง
เห็นบ่น่ะเห็นบ่
คนที่ไฟตัวเดียว ไฟตัวเดียวกันนี่นี่คือไม่ไอ
อีหลีคุณ อ่าน ลงอยู่ลง อุ้ย แน่ บ่ลงบ่ บ่ลงก็จับเอา โอ้ นี่ บ่ถิ่มข้างทางล่ะพี่น้อง นี่ตัวนี้มันอยู่ต่ำๆเขาก็จับเอา เสื่องกันพี่น้องเสื่องกันสองตัวนี่ นี่ จับเอา
เอาเสื่อมกัน โอ้ยหยาบ
บ่ลงอีก ลงแล้วบ่
โอ้หัว
เออ
ว่า ตัวนึงนะ
ฮะ
โอ้โห นั่นน่ะกลางไฟอ้าย นั่นน่ะ
โอ้ มาเก็บ มาเก็บ นี่เด้พี่น้อง ตำๆ เปลี่ยนไม้กันละดิพี่น้อง พุ่นน่ะไม้ลุงปี มันสูง แล้วเอาไม้ต่ำของหนุ่มไปต่อยนะ กะบ่ไกลนี่ ข้างทาง นั่นเฮือนหมู่เพิ่น จักโตกาว่า
ต้นใดวะ เดี๋ยวผมหาหกตัว โอ้ย
โอ้นี่
มันก็กินซะเนาะ
<laughs>
นี่ที่หลักความกับว่าถึง หนากว่าของนี้ ตัวเนาะ
นี่เห็นตาเหลื่อมๆ
หนึ่ง สอง ไอ้เนี่ยว่าอะไรดิ
เพราะว่าต้นนึงมันตกลงนี่ โอ้ย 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 มันบิน มันบิน เนี่ย เนาะ ต้นน้อย โอ้ อันแมงน้อยนะ น้องพ่อกินนูนดำ สีดำดำ นี่ตัวที่หนึ่ง นี่ตัวที่สอง ของต้นนี่เด้อ เออ จักลงบ่ลงแล้วมันหังเสีย เห็นแล้วบ่ ใส่ละ โอ้ ตาเหลื่อมๆ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ผุ่นต้อยกับต้อย สามนี่ใส่
ส่วนด่านที่หาสองอันคู่กันไหมนุ่มพอดี งาก็โดมา
สาม คู่กันบ่นี่ นี่ดิ
เออ
ใส่ซี่ โอ้นี่ซี่
กันนั่นที่หาแน่
ทางอวยเมื่อดินี่พี่น้อง ทางสิอวยเมื่อ
หนึ่ง
หนึ่ง
นี่สองอันนี้สามตัวหรือสามใส่หาโหลดน้ำมัน
สอง
บานก็ไม่สูงสูงผมไปให้ต้อยนะ
โอ้ตัวหนึ่ง สอง นี่สาม ได้สามพี่น้อง เนี่ย สี่โต ต้นนี่ ขากลับพี่น้อง ขากลับ เดี๋ยวหนุ่มสิหาตื้มอีก หมองเก้านั่นแหละกลางถนนลุงปีกับต้อยหมองเก้านั่น ต้อยอยู่กลางถนนนะ รถกับมา
อะไร โอ้ทนไปสิดี นี่ไหนก็มีไหมหลอดไว้เบิ่งหมอเนาะ
อยู่ในบ่ นี่เด้ตั้มๆนี่ จ้าเอ สามหอดรถเฮาก็คอยเก็บไปเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย นั่นรถเฮาอยู่ทางหน้า
ต้องไฟที่รถนะ ห้องใช้ตาเพิ่นเด้อ ต้องให้พอไปเห็นเมี่ยงนี่นะ
เพิ่นเห็นแล้ว
มันต้องซ่องไปซื้อ ต้นไงก็มีอยู่กัน
แล้วก็นี่เด้อพี่น้อง หนุ่มสิผ้าเอากกลำดวน หยิบเอาโหลด สามโต ฮู้ สี่โต ห้าอุ้ย หยิบเอา เออซ้ำๆนี่หาเอาเอง หกโต อุ้ยโอ้ยบินลงขวดกับพวกนั้น แล้วก็ นี่ อุ้ย เจ็ด แปด นี่อันบินลงนี่ เขาก็เอา จับยกแขน นี่ เขาก็เอา ว้าต้นนี้ได้เป็น10แม่น บ่ทันหมด เอาไปเอาต้นอื่น ใส่เฮาลองเบิ่งไต่ๆกันนะ นี่อีหลี ปาดพี่น้องมันมาอยู่นี่นี่เอง เพี้ย หนึ่ง สอง สาม อหย่างว่าบินพึงพึงอยู่ข้างหู นี่ นี่ มันลงแล้ว สี่ ห้า มันอยู่กกลำดวนเด้อพี่น้อง สีนุ่มเอาเอาอยู่นี่ อู้อยู่สูงก็มี หุ่นอยู่ต่ำๆหุ่น น้องผ้ายางไปเอา ตกโอ้ย นั่นตัว ตกต่ำไปเรื่อย ผู้ใดแล้วมาขุดหูหลังไว้ กกดวนเด้อพี่น้องกกดวน นี่ ปาดพี่น้องมันมาอยู่ป่านี่นี่เอง เฮาก็ไปย่างอยู่เลาะถนน
เอามาต่อยไป
ปาดเดี๋ยวไปใส่กะมีบาน เก็บเอา เก็บเอาคือหมักไหม้นี่บัน มากินดอกลำดวน มากินใบลำดวน นี่ หนึ่ง สอง ต้นนี้ได้สอง
เนี่ย กูวางกูต้อยเอาแล้วมันคือกูลงมาจากหมองหันนี่วะ นี่
บอกกัน น้ำต้นนี้น้ำ เก็บเอาพี่น้องเก็บ พุ่น หนุ่มว่างใหม่แล้วดิ สิมาเก็บเอา โอ้ เนี่ย อุ้ย ลุน ไปละ นี่พี่น้องพ่อคุ้มมันบานต้อยบาน ทีละซี่ละหา นี่ไหม้หนุ่มดินี่ไหม้แล้วเราเอาไว้นั่น มันยาวเนาะก็เปลี่ยนกัน คือดกแท้โอ้พี่น้องหอดรถแล้ว
อ๋อ
นี่ของเฮาของหนุ่มมือนี่เนาะทั้งหมดมันสิมี4 ขวด มันสิมาเทโฮมกัน ที่แรกนึกว่าสิบ่ได้ผุ่นของลุงปี1 2 3อยู่นี่แล้วก็4อยู่หัน เฮามีทั้งแบบของข้อ ก็แบบต้อย บาดลุงปีเราได้หลายอยู่
โอ้ย
ไม่ยาวบ่ โอ้ปอด
นั่นหรอบ่
หมดแล้ว เครื่องแล้วนี่เครื่อง
ตัวนี้บานตัวนี้บาน
ย่างตัวนี้
โอ้ยเหงื่อแตก
โอ้เกือบเต็มพี่น้องเกือบเต็มย่างคงนมบัน
ตัวนี้มาใส่บาน เอาตัวนมโอ้ตัวไทยคือหัน
นั่น โอ
มาสิถามหาตัวไทยอีกอยู่
้ อย่าว่าเถอะเว้ย
เอาต้อยหลายๆบ่เข้าใจเว้ยเนาะหันนมต้อยบ่ใครได้บ่แต่ที่แรก
ตาแสบบ่พี่น้อง นี่หยิบเอาเนาะ
เอาบ่บ่อันตอนยางลำทาง
ที่แรกกับบ่ หมานอยู่เด้อหมานอยู่เด้ออย่าว่าเด้อพูดอ่ะ
บ่พอมือนั่นบ่ต้น
บ่แม่นสิหลายกว่ามือนั่นพุ่นบ่เนาะเกือบเต็มขวดเนาะพี่น้อง ประมาณใดลุงปี้ 200 300
จะดูมันตัวน้อย
300 บ่ ได้สามอยู่เด้อพี่น้อง ได้ 300 อยู่นี่ สิพาพี่น้องเมือเด้อบาน 3 ทุ่มแล้วตอนนี้ มาแต่ทุ่มหนึ่งพุ้น เฮาก็บ่ได้ย่างไปไส เฮาย่างอยู่นำข้างทาง
มันจะย้ายออกคือต้นจ่อปาก
มันแคบโพดเนาะ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้หนุ่มกับลุงปี้ขอบคุณค่ะ พุ้นอะ